And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
ขณะนี้ผมสร้างช่อง YouTube เพิ่มนะครับ ชื่อช่องว่า bomzaghi4 review นะฮะ เอาไว้ลงคลิปรีวิวนักเตะที่นอกเหนือจากช่องหลักลงคลิปนะครับ รวมถึงแนวทางการอัพคลิปสั้นๆนะฮะที่นักเตะบางคนอาจจะทำในช่องหลักไม่ทันนะครับ มาลงคลิปในช่องนี้ ฝากไปกดติดตามไว้ด้วยนะครับ กดที่ด้านขวามือบนหรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ เอาละครับ เรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ BCL กันต่อนะครับซีซั่นที่ 137 ซีซั่นฟูลตำนานนักเตะเลิกเล่นตอนนี้ก็มาถึงโค้งสุดท้ายรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ เรามาดูคู่ที่ 190 นะครับ เป็นการเข้ารอบรองชนะเลิศครั้งแรกของทั้งคู่เลยนะครับ คุณฟลุ๊คพบกับคุณฟิล์มฮะฟอร์ฟัน คนไหนจะเข้าไปชิงชนะเลิศเป็นคนแรกไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมฟลุ๊ค ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ชื่อฟิล์มนะครับฝากเชียร์ด้วยครับ
ผลงานการแข่งขันใน BCL ของทั้งคู่นะครับ คุณฟลุ๊คเนี่ยนี่เป็นการลงแข่ง BCL ครั้งแรกซีซั่นแรกเลยนะครับ ก็มาถึงรอบรองชนะเลิศเลยนะครับ ส่วนคุณฟิล์มก็เคยลงแข่งมา 1 ครั้งไปถึงรอบ 8 ทีม ครั้งที่ 2 มาถึงรอบรองนะครับ เรามาดู line up นะครับ ฟูลตำนานนะซีซั่นนี้นะครับ 11 ตัวจริงของคุณฟลุ๊คใช้ 4-2-1-3 กับสไตล์ quick counter นะครับ ประตูเป็นอิเกกาชิยาสคู่เซนเตอร์ฟาบิโอคันนาวาโลกับเปาโลมาลดินีครับแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสแบ็กขวาใช้เป็นกาเลสปุโยมายืนนะครับมิดฟิลด์ตัวรับปาติเกวล่าแล้วก็เป็นชาวิเอเนเดสนะครับตั้งเป็น DMF นะครับส่วน AMF กลางรุกใช้เป็นกูตีฮะปีกซ้ายโยฮันคัฟปีกขวาหลุยฟิโก้ครับหน้าเป้าเป็นมาโก้ฟันบาเทนนะครับส่วนฝั่งคุณฟิล์มครับ 4-1-2-3 กับสไตล์ Position Game นะครับประตูเป็นอิเคคาซิยาสเหมือนกันแต่ว่าคนละล่างกันนะครับคู่เซนเตอร์อเลสซานโดเนสตากับฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์แบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสครับแบ็กขวาเปาโลมาลดินีมิดฟิลด์ตัวรับนะครับปาติกเวล่าตัวรุก2คนพอลสโคกับเดโก้ปีกด้านซ้ายตั้งเป็นหน้าต่ำนะครับเป็นอเลสซานโดเดียเปียโรครับด้านขวาเดวิดเบคแฮมหน้าเป้าเป็นลุงฮะคาวไฮลุมมินิเก้นะครับซีซั่นนี้เป็นซีซั่นฟูลตำนานนะครับใช้นักเตะที่เลิกเล่นไปแล้ว 100% ครับผมการ์ดเวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ Epic Big Time Legendary ได้หมดนะครับขอเป็นนักเตะที่เลิกเล่นแขวนสตั๊ดไปแล้วทั้งหมดนะครับเอาละครับ รอบรองชนะเลิศแข่งนัดเดียว 8 นาทีนะครับ ถ้า 90 นาทีในเกมเสมอต่อเวลาพิเศษ ถ้ายังเสมอกันอีกก็ตัดสินด้วยการดวลลูกจุดโทษครับ ใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ เกมเริ่มแล้วนะครับ ทางฝั่งคุณฟลุ๊คเคลียร์ก่อนนะครับ วันนี้มากับชุดขาวโมเดลของเรอัลมาดริดนะฮะ ส่วนฝั่งคุณฟิล์มครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ มากับชุดทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ โรเบโตคาร์ลอสโยกให้โยฮันครับ เปิดลองนะคงไม่ได้ครับ แล้วซ้ำอีกทีนึงเวลาหัวขมำไปแล้ว โอ้ลงไม้ท่านั้นน่าจะหลังหักนะครับ ถ้าเป็นชีวิตจริงน่าจะต้องหยุดเกมดูก่อนเลยครับว่าบาดเจ็บหรือเปล่าฮะแต่ว่าอันนี้ในเกมฮะคุณฟิล์มไหลมาทางด้านขวาครับเดวิดเบคแฮมจะทำงานหรือเปล่าตวัดมาที่สโคให้ลูมินิเก้โยกเข้าซ้ายโยกเข้าขวารอไปนู่นดีกว่าเบคแฮมจับบอลลงดูดลงสวยแล้วเปิดบอลเนี่ยคง เกี่ยวมาได้ช็อตสุดท้ายครับเหมือนจะเป็นคันนาวาโลนะครับมงเช็ดออกมาด้านข้างนี้เลยนะครับเป็นลูกทุ่มของคุณฟิล์มนะครับ แหมมีเดวิดเบคแฮมก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์เลยครับพอสโคไปข้างในครับเวล่าไปที่เบคแฮมอีกทีหนึ่งนะครับจับบอลลงอ้าวเฮ้ยผีหลอก <laughs> บอลมาไงวะคอกลูกนี้ชนกันแล้ว เมื่อกี้บอลที่เบคแฮมมันไม่มีเฮนบอลนะครับว่าเอาบอลลงแล้วบอลแปลกๆหลักฟิสิกส์แปลกๆนิดนึงนะเมื่อกี้บอลอยู่ที่มาลดินี่หล่อเบคแฮมจะให้ที่สโคครับติดโรเบโตคาร์ลอสชาบี้มาที่กูตีเอาละครับคุณฟุกจะสวนบ้างครับชาบี้ไปซ้ายสุดครับโยฮันคัฟรออยู่แล้ววันนี้ยืนเป็นปีกซ้ายนะครับไปแล้วครับดวลกับมาลดินี่โยฮันคัฟไปต่อจะหักเข้ามาข้างในก็มาลดินี่วิ่งตามมาทันนะครับ เก็บบอลกลับไปได้ครับคุณฟิล์มเปลี่ยนจากขวามาซ้ายสุดเลยครับโรเบโตคาร์ลอส โอ้โหดูเบคแฮมฝั่งนู้นนะครับยืนรออยู่ริมเส้น <laughs> เหมือนเป็นตัวสำรองกำลังวิ่งจ็อกกิ้งอยู่นะครับจ่ายบอลพลาดครับคุณฟิล์มแต่ว่าเอาคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งครับเดโก้เบิร์นไปรูมินิเก้แต่ว่า เบค คันนาวาโลนะครับออกตัวก่อนนะครับ คุณฟุกเอาบอลกลับคืนมาได้ครับฟิโก้เล่นกับกูตีฟิโก้อดีตเพื่อนร่วมทีมแล้วผลิตเหมือนกันนะครับฟิโก้โดนลุม2ครับฟิโก้ยังไปต่อได้ฟิโก้เข้าขวาหักเลียดเลียดแล้วฟานวัตเทนตวัดนอกนี้1-0จ้าโอ้โห ไม่ต้องเปิดมงครับเปิดเด็กเลียดหักมามาโก้ฟานวัตเทนนี่เป็นร่าง Legendary ที่ได้ชดเชยจากภาคเก่าเป็น Legend Player การ์ดทองนะครับผมเข้าฮอตลูกนี้ยิงบทเลียดเลียดนะครับ ไปที่เสาไกลนะครับคาซิยาสฝั่งของคุณฟิล์มหมดสิทธิ์นะครับแต่ต้องชมตั้งแต่ลุยฟิโก้แล้วนะครับ speed มาริมเส้นเนี่ยมีทั้งเดโก้แล้วก็เหมือนเป็นโรเบโตคาร์ลอสนะครับวิ่งตามมา2คนแต่เบียดลุยฟิโก้ไม่พ้นเนี่ยดูเอาไม่ใช่คาร์ลอสครับ เป็นเนสต้านะครับ แล้วหักเข้าไปตรงนี้เนี่ยจุดนัดพบเลยนะครับ เนสต้าเนี่ยวิ่งออกมาทางฝั่งซ้ายมาซ้อนตำแหน่งคาร์ลอสที่หลุดตำแหน่งไปนะครับวิ่งคู่มากับเดโก้ข้างในก็เลยเหลือเบคเคนบาวเออร์ตัวเดียวครับพยายามสกัดแล้วนะครับแต่ว่าบอลไปถึงฟานบัตเทนครับ เอาละครับ1-0นะครับเป็นฝั่งของคุณฟุกขึ้นนำไปก่อนนะครับจากมาโก้ฟานบัตเทน คุณฟุกนี่ก็ลงแข่งซีซั่นแรกเลยนะครับมาถึงรอบรองจังหวะเคลียร์ของคุณฟิล์มลูมินิแก้หลุดมาแล้วยิงเอาคืนไม่ตรงตัวของคาซิยัส ยังไม่ได้ครับจังหวะเคลียร์แล้วจะโดนสวนกลับเลยครับหลุยฟิโก้มาอีกแล้วมาโดนกับเนสตาหลุยฟิโก้ดึงให้ที่ฟานบัตเทนใครถึงก่อนกันคาซิยัสครับมาถึงบอลก่อนคุณฟุกเนี่ยใช้สไตล์ quick counter นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะสวนกลับก็ต้องเน้นแหละครับส่วนฝั่งคุณฟิล์มเนี่ย possession game นะครับพยายามเน้นไปที่เดวิดเบคแฮมนะครับแต่ว่าเก็บบอลไม่อยู่ครับบอลกลับมาเป็นฝั่งของคุณฟุก มาลดินี่ครับ มาตรงกลางโอ้โหเวล่า ขึ้นมาเองครับไปทางด้านซ้ายริมเส้นครับโยฮันคัฟเจอกับเบคแฮมบาวเออร์คัฟโยกเข้าในสั้นๆเวล่าเติมขึ้นมาพอดีครับเวล่าเปิดลูกนี้เนสตาเคลียร์ออกมาได้ครับเดโก้ตวัดต่อ possession game จะสวนกลับไวได้หรือเปล่าครับไหลมาให้กับเดวิดเบคแฮมเบคแฮมมาแล้วสโคคืนไปที่เบคแฮมครับกินแดนมาแล้วก็รอจังหวะเปิดแน่นอนเปิดเป้าไปแล้วคานาวาโลเคลียร์ได้อีกแล้วครับกองหลังเซนเตอร์ที่ตัวไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าสกัดลูกเปิดโหม่งของเดวิดเบคแฮมได้2ครั้งแล้วนะครับแล้วจะได้สวนด้วยนะครับคุณฟุกฟานบาเทนโอ้โหจะหักเปลี่ยนไปทางด้านซ้ายนะครับโดนสกัดจากด้านหลังบอลเป็นของคุณฟิล์มครับลูมินิเก้ย้ำไปที่เบคแฮมครับเบคแฮมดวลกับคาร์ลอสตวัดมาสโคคืนเบคแฮมเบคแฮมจับยาวไปนิดนึงเสร็จเลยเจ้าคาร์ลอสเลย ยังไม่ค่อยได้ผลนะครับลูกเปิดของเบคแฮมตอนนี้ทั้งคู่ยังไม่ปรับแท็กติกเน้นลุกหรือเน้นรับนะครับอ้าวกูตีทะลุทะลวงมาได้ครับกูตีมาเองครับกูตีโดนเบียดเหลี่ยม เบคเคนบาวเออร์ทำได้ดีครับแล้วเคลียร์ออกมาต้องเคลียร์ให้พ้นเขตอันตรายก่อน มาที่เดียวเปียโรครับเดโก้ตวัดไปข้างในครับสโคเบิลไปนู่นแน่นอนครับเบคแฮมเอาแล้วฮะได้ทำงานอีกครั้งหนึ่งครับเปิดมงลูมินิเก้รออยู่ข้างในครับเปิดลูกนี้ก็ติดบล็อกโรเบโตคาร์ลอส ออกหลังไปนะครับเป็นลูกเตะมุมของคุณฟิล์ม จังหวะเตะมุมจะมีปรับแท็กติกกันหรือเปล่าเดี๋ยวดูนะครับว่าจะเอากองหน้ามาช่วยสกัดลูกเตะมุมหรือเปล่า ยังครับยังเลี้ยวจนเกินไปเปิดลูกนี้โขกชนเสาซ้ำได้เปล่าไม่ได้ครับโอ้โหเนสต้าครับโขกเต็มหัวเลยนะแต่ว่า ไปชนเสาแล้วจะโดนสวนด้วยนะครับชาบี้มาที่กูตีครับเอาละครับมาแง่3คนนะสีขาวมากัน 3-4 คนนะครับสีน้ำเงินเพียบเลยโอ้โห อาจจะพะวงกับข้างในว่าจะจ่ายยังไงดีโดนวิ่งแซงจากด้านหลังนะครับสโคเบิลไปที่เบคแคมอีกแล้วครับได้ทำงานแน่นอนช็อตนี้เดวิดเบคแคมมาเบคแคมมาเบคแคมปอดลูกนี้โขกเต็มๆติดเซฟคาซิยาสแล้วเคลียร์ super save ของอิเกกาซิยาส โอ้ยังไม่ได้ผลครับเปิดโมงกิมมิ่งของคุณฟิล์มเบคแคมเปิดเข้าหัวแล้วนะครับ โฉบมา โอคานาวาโร่เนี่ยพยายามจะตีลังกาเคลียร์นะครับแต่ก็ยังติดคนนี้ครับอิเกกาซิยาส โอ้โห ยังเหนียวหนึบอยู่ครับยังไม่โดนฮะ แต่บอลออกหลังนะครับเป็นลูกเตะมุมของคุณฟิล์มอีกครั้งหนึ่งครับ จะเป็น play สุดท้ายแล้วนะครับทด1นาทีเบคแฮมเปิดโค้งไปเขี่ยวไม่ได้ครับแถว2มิเนสตาเอ้ยเวล่าครับเวล่าขอยิงนะ นึกว่าหายไปแล้ว โอ้ยเฉียวเสาไปนิดเดียวครับจบ45นาทีแรกนะครับคุณฟุกได้1นะครับยิงไป1ครั้งได้1ประตูนะฮะส่วนคุณฟิล์มเนี่ยโอ้โหเปิดมงแต่ว่ายังไม่ผ่านเซฟ ยังไม่ผ่านกองหลัง
And now,
ครับ
all members of the crowd, I'd like to ask you to join me in wishing our birthday boy a very special birthday.
ซีซั่นฟูล ตำนานแบบนี้เนี่ย นานๆเราจัดทีนะ ไม่ได้จัดทุกเดือนนะครับเพราะฉะนั้นดูกลิ่นไอของนักเตะคลาสสิกนะครับกันให้เต็มตาเลยครับผมสำหรับซีซั่นนี้นะครับ มาดูกันต่ออีก45นาทีนะครับผมครึ่งแรกเนี่ยดูเหมือนว่าคุณฟิล์มจะทำได้ดีกว่ามีโอกาสยิงมากกว่านะครับแต่ว่าคือสกอร์ตามหลังอยู่นะครับมาดูครึ่งหลังครับยังไม่มีการเปลี่ยนตัวสำรองนะครับใช้ชุดเดิมฮะ ไปที่ปูโย ริมเส้นครับลุยฟิโก้จะให้กูตีติดคาร์ลอสครับเดลเปียโรเบิ้ลมาข้างในครับรูเมนิเก้เล่นตอกส้นมาไม่ถึงสโคก็ติดเวล่า มาทางซ้ายครับฝั่งคุณฟุกเวล่าจะเบิ้ลไปข้างหน้าก็ฉลับยังเข้าทางชาบี้ครับกูตีนู่น ฝั่งขวาก็มีเหมือนกันให้ที่ลุยฟิโก้ ย้อนมาที่ปูโยเติมมานะครับปูโยบอลมันมาช้าครับยังลุกมาทันครับชาบี้ให้ที่กูตีกูตีจิ้มมาฟานมาเทนโดนจิ้มครับแม่จะหมุนยิงซะหน่อยเอาละครับฝั่งของคุณฟิล์มจะสวนบ้างครับเดลเปียโรให้ข้างในครับพอลสโคจับบอลยาวไปหน่อยครับเสร็จวีล่าอีกมาใหม่ครับคุณฟุกย้ำไปที่ฟิโก้หมายตรงนั้นมีอะไรดีนะครึ่งแรกเบคแคมก็อยู่ตรงนั้นบอลก็ไปตรงนั้นนะครับกูตีตวัดมาฟานมาเทนแต่งโดนเบคเกบาวเออร์จิ้มอีกแล้วครับพยายามจะแต่งหมุนเข้าซ้าย2ครั้งแล้วนะครับยังไม่ได้ครับคุณฟิล์มจะมาโอ้โหมาติดเวียร่าฝั่งนี้ก็มาติดเวียร่าครับฝั่งนู้นก็ติดเวียร่าเหมือนกัน <laughs> ติดกูตีเหมือนกัน match up ใครเหนือกว่ากันเลยครับตอนนี้ฟานบาเทนมาเวล่าเติมขึ้นมาครับมาทางซ้ายครับโยนครับคืนไปที่เวล่าเปิดหรือยิงน่าจะเปิดนะครับแต่ว่าไปเข้ามือของเวล่าครับแล้วออกไวทันทีครับเดโก้
The attendance for this match was 70,987.
เดลเปีย โร ลูมินิเก้พักไว้สโคออกมาที่เบคแคมนะครับเอาละครับได้ทำงานอีกครั้งหนึ่งคาร์ลอสจะหยุดได้หรือเปล่าช้าไปแล้วครับจะชิ่งกับสโคก็โดนดักทางได้นะครับแล้วคุณฟุกมาอีกครั้งหนึ่งครับฟานบาเทนจะให้ไปทางขวาโอ้โหตอนนี้คุณฟิล์มนะฮะปรับระดับเกมรุกเป็นระดับที่1แล้วนะครับมาที่เบคแคมอีกครั้งหนึ่งครับเบคแคมเปิดโค้งมา ไม่ได้โคครับเคี้ยวมาแถว2ยังมีเก็บได้ครับเวล่าย้ำมาที่มาดินี่ให้เบคแคมเปิดอีกครั้งหนึ่งเบคแคมเปิดเข้าไปอีกทีนึงได้โคก็เคี้ยวมามาดินี่ตีลังกาเคี้ยวมาครับวงเช็ดไปกูตีไปที่ฟานบาเทนขวาสุดนุ่นฟิโก้รออยู่แล้วครับแต่โดนกระแทกครับหมุนมาก็ต้องตัดเกมไว้ก่อนเลยครับอเลสโดเนสตา โอ้ย้ำเปิดมงที่เดวิดเบคแคมนะครับตามแท็กติก คุณฟิล์มนี้ตอนนี้ปรับระดับเป็น เกมบุก Attack Level 1นะครับแต่คุณฟุกยังไม่ขยับแท็กติกนะครับจะมีกดหยุดเกมแล้วนะครับ นักเตะตำนานบางคนนะครับก็ stamina อาจจะไม่เยอะนะครับอาจจะต้องดูด้วยแต่ถึงแม้ว่าเราจะตั้งความฟิต Excellent กันทุกตัวนะฮะหัวเขียวทุกตัวนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับคุณฟุกจะส่ง ลุดกุลิตนะครับกับแฟรงค์แลมพาร์ดลงมานะครับ สองตัวที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับถอดกูตีกับชาบี้เอ็นเอสออกไป คุณฟุกก็มีเบคแฮมเหมือนกันนะแต่เป็นเบคแฮมร่าง Legendary ที่ได้ชดเชยจาก Legend Player นะครับ เปลี่ยน2คนครับแต่ว่ายังใช้แผนเดิมครับคุณฟุกฝั่งคุณฟิล์มจะ ขยับไหม
Substitution on the field.
ต้องดูกราฟิกแล้วครับแล้วก็ดูการยืนด้วยนะฮะ
Number 15. Number 13.
นำแค่ลูกเดียวครับเวลายังมีอีกเยอะฮะ
Xavi.
เล่นสั้นๆครับแฟรงค์แลมพาร์ด ปูโยอ้าวโดนปั๊มช้าไปแล้วครับแต่ว่าเวลายังเก็บได้อยู่ครับ
Coming on the field. Number 11.
ไมเคิลโอเว่นลงมานะครับ
Number 6.
ฝั่งของคุณฟิล์มนะครับ
Substitution in progress.
โยฮันคัฟก็ลงมาเหมือนกันนะครับกุลิตคาร์ลอสให้ที่โยฮันคัฟครับ speed ไปก็ติดมาลดินี่ไปข้างหน้าครับเบคแฮมตวัดต่อทันทีติดเวล่า แลมพาร์ดจะออกไปขวานู่นครับหมุนตัวไม่ดีฮะกาก้าก็ลงมานะครับตัวสำรองของคุณฟิล์มครับ กาก้าตอนนี้ก็มาเที่ยวประเทศไทยนะครับจะออกมาทางขวาไม่ถึงเบคแฮมครับโดนดักกุลิตจ่ายมาที่โยฮันคัฟเบิลที่แลมพาร์ดไม่คืนครับไปข้างในครับโอ้ยเสียบจิ้มบอลเกือบฟาวล์นะครับเมื่อกี้นี้ งัดไปทางขวาสุดครับลุยฟิโก้แต่งบอลหนีคาร์ลอสได้แล้วเปิดโค้งๆลงนี้ก็เข้ามือของอิเกกาซิยาส คุณฟุกก็มีใช้เปิดมงจากลุยฟิโก้เหมือนกันนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ผลนะ มาอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณฟิล์มเน้นทางเบคแฮมนี่แหละครับ มาลดินี่ไหลมาจะให้เบคแฮมก็บอลออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของคุณฟุกไปนะครับทำไปทำมาเวลามันก็ลดลงไปเรื่อยๆเหลือ10กว่านาทีนิดๆแล้วนะครับสกอร์ยังเท่าเดิมครับ 1-0 คุณฟุกยังนำอยู่นะครับยังได้เปรียบอยู่ บอลออกข้างไป จะมีปรับเพิ่มอีกหรือเปล่าครับบอลตายแบบนี้ ไม่มีใครกดหยุดเกมเพิ่มนะครับ ตอนนี้คุณฟิล์มยังบุก1ระดับอยู่นะครับเวลายังพอมีที่จะใช้1ระดับนะถ้าใช้2ระดับเมื่อไหร่เดี๋ยวเซนเตอร์ขึ้นมานะครับยวันครับดักได้เอ้ากดคาร์ลอสดักคืนได้เอ้าติดอีก <laughs> ติดกันเหลือเกินแล้วจ่ายไปติดกันไปติดกันมาครับจ่ายไปข้างในก็ติดคันนาวาโลเคลียร์ออกมาก็ติดเวล่าให้ที่ไมเคิลโอเว่น เดลเปียโรงัดไทยโอเว่นแล้วโขกตามน้ำลูกนี้1-1ครับในที่สุดก็ตีเสมอได้ครับคุณฟิล์ม ว่าเปิดโหม่งเกมมิ่งจากด้านข้างไม่ได้ผลนะพอเจาะตรงกลางนะครับงัดมาให้กับไมเคิลโอเว่นแบบนี้แล้วมงตามน้ำไปเลย โอ้ได้ผลซะด้วยครับ ไมเคิลโอเว่นนะเบบี้โกครับ ตีไข่แตกให้กับคุณฟิล์มแล้วเป็นประตูที่สำคัญนะครับเป็นประตูตีเสมอเพราะว่าเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยนะครับเหลือประมาณ 6-7 นาทีเท่านั้นครับ
After 82 minutes is
ชิงกับเดลเปียโรนะครับเดลเปียโรงัดลูกนี้แล้ว
number 21.
ไม่มีธงด้วยนะครับมงเสยตามน้ำเข้าประตูไปอ๋อถ้าไม่ได้ช็อตนี้ถ้าไม่ได้ลูกนี้เวลาที่เหลือก็กดดันแล้วนะครับเพราะว่าเวลาใกล้หมดแล้วนะครับ ดูอีกช็อตหนึ่งนะครับเซฟมาเหนียวเหนียวหลายจังหวะนะครับคาซิยาสเป็นจังหวะที่จะวิ่งออกมาพอดีนะครับเลยโดนลูกตกใจไป <laughs> เซฟไปได้เอาละครับกลับมาเริ่มกันใหม่ที่1-1นะครับแต่เวลาจะหมดแล้วนะฮะ แล้วนักเตะบางคนก็ stamina โอ้เวล่านี่ทำงานหนักนะครับ stamina จะหมดแล้วนะครับแต่เป็นเวล่าที่เป็น ชดเชยจาก Legend Player นะครับพื้นหลังจะเป็นสีทองแบบนี้นะครับ เดลเปียโรของคุณฟุกก็มีเหมือนกันนะครับ คุณฟุกจะส่งมาเป็น CF เลยหรือไม่ครับ ใช้โควต้าที่เหลืออยู่เปลี่ยนได้5คนนะครับเดวิดเบคแฮมจะมายืนเป็นกลางรับเหรอฮะอ๋อมายืนเป็น CMF นะถ้าเบคแฮมยืนแบบนี้เนี่ยนึกถึงตอน PES 2021 นะฮะเบคแฮมร่างหนุ่มเนี่ยโอ้โห DMF AMF เนี่ยยืนเหมาะเจาะเลยนะ
Substitution on the field.
ไม่ค่อยเห็นเอาเบคแฮมกันมายืนตรงกลางเท่าไหร่นักนะครับในเกมภาคนี้นะครับ
Number 14. Number 10.
เอาละครับเวลายังพอมีฮะฝั่งของคุณฟิล์มเนี่ย
Coming on the field.
หลังจากได้มา 1ประตูแล้วก็เปลี่ยนแท็กติกเป็นรับระดับ1นะสีฟ้า 1ขีดนะครับ
Number 18. Number 22.
ตอนนี้ก็เอาชัวร์ไปก่อนครับจะได้บุกอีกแล้วครับเบคแฮมเปิดของเข้ามาแล้ว โถมมงไม่ถึงครับกาก้าเคี่ยวมาเข้าทางกุลิตครับไปที่ลุยฟิโก้ฟิโก้หาตัวชิงครับแลมพาร์ดเบิร์นไปเดียวเปโรให้ที่ลุยฟิโก้พยายามเจาะริมเส้นเหมือนกันนะครับฝั่งของคุณฟุกฟิโก้หาตัวชิงครับต้องมาข้างในมันตันไปหมดเลยฮะตอนนี้กุลิตคืนไปที่ฟิโก้เนสตาต้องมาบังไว้เนสตาออกไปแล้วต้องดักให้ได้นะครับไม่งั้นโดนเปิดมงแล้วข้างในเหลือเซนเตอร์คน
Two added minutes has been indicated.
เดียวนะครับ ทด2 นาทีครับเวลากำลังจะหมดลงครับ โยนมาให้เบคแฮมแล้วเหลี่ยมจังหวะนี้เสร็จตัวคาร์ลอสครับเพสุดท้ายเป็นของคุณฟุกแล้วครับเบคแฮมให้ข้างในครับแลมพาร์ดเบิร์นไปขอเพนี้กุลิตให้เดลเปโลไม่ยิงครับต้องให้ฟิโก้เปิดดีกว่าติดเลยตัวคาร์ลอสแล้วบอลออกหลังไปอาจารย์ไม่ให้เตะมุมเลยนะครับ โอ้เสมอกันไปครับ90 นาที1-1นะครับ52-48%นะครับคุณฟุกก็ยิงไป2ครั้งนะครับเข้าไป1ประตูนะฮะส่วนคุณฟิล์มมีโอกาสยิงไป6ครั้งนะครับเข้าไป 1 ประตูนะครับผม
Please join me in wishing all the best
รอบรองชนะเลิศซีซั่นนี้คู่นี้นะครับก็ต้องมาดูในช่วงต่อเวลาพิเศษครับอีกครึ่งละ15นาทีนะครับไม่มี golden goal นะถ้ายังเสมออีกก็ดวลจุดโทษไปเลยนะครับดูเหมือนว่าช่วง late game เนี่ยจะเล่นด้วยความระมัดระวังกันมากขึ้นนะครับยังไม่ค่อยมีจังหวะที่กล้าเปิดเกมบุกกันเท่าไหร่นักนะครับก็ยังว่าเลยครับกว่าจะมาถึงรอบรองได้นะครับก็มีความอดทนนิดนึงนะฮะ เอาชัวร์ไว้ก่อนครับเอามาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับโยฮันครับ ดูเหมือนว่าจะไปเล่นเป็น กองหน้าเลยหรือไม่ครับยืนแบบนี้จะยังดูไม่ออกนะครับคุณฟิล์มตอนนี้เปลี่ยนแผนด้วยหรือไม่นะฮะ เพราะว่าปีกก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ แต่โยฮันคัฟกับโอเว่นเนี่ยเหมือนจะไปยืนใกล้ๆกันเลยนะเป็นหน้าคู่หน้าสี่หรือเปล่าครับ <laughs> ดูไม่ออก <laughs> โอเว่นครับตวัด ติดกุลิตมาที่เดลเปียโรเบิ้ลมาแลมพาร์ดปีกด้านนี้มีหรือเปล่าครับฟิโก้ถึงด้วยครับ แต่ว่ากาก้าเหลี่ยมบอลดีกว่าครับเอาบอลขึ้นมาครับคุณฟิล์ม <laughs> จะงงแล้วคุณฟิล์มคุณฟุกไปด้านขวาครับเบคแฮมทำหน้าที่เปิดอีกแล้วครับเบคแฮมสะดุดนิดนึงยังไปต่อได้เบคแฮมไปต่อเปล่าคาร์ลอสไม่เข้าพวดครับเบคแฮมรอตัวชิงครับไปต่อดีกว่าแล้ว แบบนี้ก็เสร็จเหลี่ยมแล้วก็คาร์ลอสไปไม่มีตัวชิงก็ไปลำบากนะครับเบคแฮมเนี่ยจะไปด้วยตัวเองก็ลำบากนิดนึงนะครับ ไปทางด้านซ้ายครับ โยฮันครับปั่นก้อยมาให้กับเดลเปียโรข้างในมีเพื่อนรออยู่ครับเดลเปียโรให้ที่โยฮันครับจะจ่ายง่ายๆให้แลมพาร์ดครับบอลออกหลังไปแล้วแลมพาร์ดไปเสียบนะครับดีที่ไปโดนกองหลังของคุณฟิล์มนะครับเป็นลูกเตะมุมครับ ใช้เป็นเท้าขวาของหลุยส์ฟิโก้ครับคุณฟุก เปิดโค้งๆเข้าไปแล้วคานาวาโลขึ้นมาโขก นี่ตั้งให้คานาวาโลขึ้นมามงจากลูกเตะมุมด้วยนะครับ โอ้โหนี่เซนเตอร์ตัวเล็กนะครับแต่ก็ตั้งขึ้นมามงจากลูกเตะมุมนะ กดไม่ลงครับข้ามคานไปเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับมาทางด้านซ้ายครับโรเบโตคาร์ลอส เกมค่อนข้างแผ่วลงเพราะว่าทั้งคู่เล่นด้วยความระมัดระวังกันมากขึ้นนะครับโอ้ยริมเส้นฝั่งขวามีครับเบคแฮมมาอีกแล้วมาดวลกับคาร์ลอสทั้งเกมนะครับจะได้เปิดหรือเปล่าลูกนี้เปิดโค้งแล้วโอเว่นโฉบมองลูกนี้ชินชนคาน ตัวซ้ำไม่ได้ ได้ผลเลยครับถึงแม้จะเป็นไมเคิลโอเว่นไม่ได้เก่งเรื่องลูกมงก็ตามนะฮะแต่ว่าถ้าเปิดได้เปิดเข้าหัวมันก็ได้มงเลยครับ ผ่านคาซิยัสไปแล้วแต่ไม่ผ่านคานนะครับไม่ใช่โอลิเวอร์คานนะครับได้เปิดฝั่งซ้ายครับเปิดอีกทีหนึ่งโขกเต็มๆไม่เหลือครับลูกนี้โอ้โห เพสุดท้ายของครึ่งแรกในการต่อเวลาครับเป็นตัวเล็กอีกแล้วอเลสซานโดเดียวเปียโรครับ จริงๆช็อตนี้มันเป็นนาทีบาปแต่จริงๆมันไม่ใช่ golden goal นะครับเนี่ยพวกทีมงานเนี่ยเอ้าแบตจะหมด <laughs> ไม่คิดว่าจะต่อเวลา โมเดลทรงผมมันจะแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าตั้งกราฟิกต่ำสุดมันก็จะประมาณนี้นะฮะทรงผมแต่ละคนก็เหมือนเปียกนะเหมือนเปียกน้ำฝนนะฮะหัวรีบๆนิดนึงนะครับจริงๆ action นี้ ไม่ควรจะมีนะครับเพราะจริงๆมันก็ยังไม่ใช่ประตูชี้ขาดนะ มันเป็นช่วงท้ายเกมของการต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกเท่านั้นนะฮะมันยังมีครึ่งหลังอีกนะครับพวกทีมงานไม่ควรจะลงมา ฝั่งขวาเปิดไปมงชนคานเปิดฝั่งซ้ายครับ แต่เปลี่ยนคนโขกนะครับเป็นอเลสซานโดเดียลเปียโลนะครับ กลับเป็นฝั่งของ คุณฟิล์มนะครับขึ้นนำบ้างครับ2-1ฮะจากอเลสซานโดเดียลเปียโรครับแล้วเขี่ยก็จบไปเลยครับ ช่วงต่อ เวลา
And we come to you now with a quick request for support for our charity fund, Chance in Football.
ในครึ่งแรกนะครับ ตอนนี้ครองบอลเท่า กัน 50% นะครับแต่ว่าคุณฟิล์มมีโอกาสยิงมากกว่านะครับแล้วก็ตอนนี้นำอยู่ด้วยนะครับ2-1นะครับ คุณฟลุกตอนนี้ไม่มีทางเลือกแล้วนะครับ ต้องเปิดเกมบุกเลยครับเนี่ยเกเรตเบลก็ใช้ได้นะครับเกเรตเบลถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เวอร์ชัน Legendary หรือ Epic หรือ Big Time ก็ตามนะครับเพราะว่าตอนนี้ประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการไปแล้วเกเรตเบลก็ใช้ตัวไฮไลท์ตัวพิเศษ trending อะไรได้หมดนะครับซีซั่นนี้ไม่จำเป็นต้องเป็น Epic อย่างเดียวนะฮะ
Substitution on the field.
เป็นนักเตะที่แขวนสตั๊ดในชีวิตจริงนะครับเล่นได้หมดเลยนะครับ
Number 4.
คีรัตปีเก้อะไรพวกนี้เล่นได้หมดนะฮะ
Coming on the field is
แล้วหลังจากทำประตูขึ้นนำได้ตอนนี้คุณฟิล์มนะฮะเปลี่ยนระดับเกมรับเป็น2ขีดแล้วนะครับรับเต็มที่เลยนะครับออกมาขวาครับ
number 21,
รับแล้วยังบุกต่อได้อยู่นะครับไม่ใช่ว่ารับแล้วจะอุดอย่างเดียวนะฮะเอาจ่ายมาติดเข้าทางโอเว่นครับโอเว่นจิ้มให้โยฮันคัฟ
Substitutions taking place.
stunning ตูมลูกยิง ถากเสาไปนิดเดียวครับ กะจะเอาประตูที่3เหมือนกันนะครับโยฮันคัฟล่าง epic ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับกดด้วยซ้ายลูกนี้มีเวลาใช้ stunning นะครับแต่ว่าไม่เข้ากรอบมันไปเข้าเท้าซ้ายนะครับ รับ2ขีดแล้วครับตอนนี้คุณฟิล์มยังไม่เห็นคุณฟุกจะปรับระดับนะครับ เวลามันก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เหลือประมาณ10กว่านาทีนิดๆครับ เล่นสั้นๆครับคุณฟุก คันนาวโร ข้างหน้าประคองหาเพื่อนครับเปิดไปริมเส้นนะปูโยอ้าวบอลออกไปแล้วอ้าวยังไม่ออกนะยังไม่ออกครับมันมีสะดุดนิดนึง เดี๋ยวเปโลเอาบอลคืนมาได้ครับคุณฟิล์มโยฮันคัฟจะตวัดมาขวาก็ติดเบคแฮมนี่เบคแฮมยืนเป็นกองกลางนะครับยืนตรงกลางเลยนะครับไม่ใช่ริมเส้นนะเดี๋ยวเปโลไปที่ลุยฟิโก้ฟิโก้จับบอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังแก้ได้ครับปูโยคืนที่ลุยฟิโก้เปิดมาแล้วฟาดลูกนี้โอ้เข้าไปเลยครับลุดกุลิตเจ้างูเก่งกอง โอ้โห หญิงธรรมดาโลกไม่จำฮะตีลังกาฟาดไปเลย โอ้สวยสดครับสวยสดลูกนี้ทรงผมลูกนี้จะเป็นแบบนี้เพราะว่าตั้งค่ากราฟิกเป็นระดับต่ำนะครับทำไม ผมไม่ฟูนะก็ประมาณนี้เลยครับ ตั้งกราฟิกต่ำนะครับ แล้วมาได้ในช่วงที่สำคัญเลยครับ
After 23 minutes in extra time is
ในช่วงที่ต้องการประตูเลยครับ
number 11.
เปิดมงครับแต่ว่าไม่มงครับลูกนี้ตีลังกาฟาดบอลเสยหน้าของอีเคคาสยาสเข้าประตูไปเลยครับ ปูโยครับเล่นกับลุยฟิโก้ แล้วเปิดลูกนี้เหมาะเจาะเลยครับกระโดดฟาดเต็มข้อเลยครับ สวยงาม กลับมาเท่ากันที่2-2นะครับคุณฟุกทำได้เปิดระดับเกมรับ2ขีดของคุณฟิล์มไม่ได้ผลนะฮะ เอาละครับตอนนี้ก็ปรับแท็กติกกลับมาธรรมดาปกติแล้วนะครับไม่ได้เปิดเกมรับเกมหรือเกมรุกนะครับเวลาในสนามเหลือประมาณสัก5นาทีนะครับเบคแฮม มาดวลกับเบคแฮมฝั่งนี้ครับเอกาดาวิด ไปข้างในครับสตีเวนเจอราร์ดเปิดย้ำมาทางนี้จับบอลไม่อยู่ เป็นลูกทุ่มของคุณฟุกครับ ชิงจังหวะกันแล้วครับช่วงท้ายเกมนี้เรียกได้ว่าใครได้ประตูก็น่าจะปิดกล่องเลยหรือไม่ครับ <laughs> หลุยฟิโก้บอลไปช้านิดนึงครับต้องวิ่งมาเก็บบอลแล้วโดนเจอราร์ดแย่งกลับคืนไป เจอราร์ดให้มา ย้อนโดนดักครับ กูลิตก็โดนเจอราร์ดปั๊มลูกนี้ไม่ฟาวด้วยนะครับเอาบอลคืนมาได้ครับ
There will be 1 minute added time.
แล้วคุณฟิล์มก็จ่ายติดเหมือนกันครับ คุณฟุกก็จ่ายติดเหมือนกันครับ <laughs> 1 นาทีตอนนี้ทดเจ็บหมดแล้วนะครับโอกาสสุดท้ายบอลถึงหรือเปล่าเบคแฮมโอ้อาจารย์ยังให้เบคแฮมไปเปิดครับเบคแฮมแตะไปแตะมางงไม่รู้จะไปยังไงดีครับเหมือนมันหน่วงๆนิดนึงไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ โอ้โหจบไปครับ120 นาทีครับเสมอกัน2-2กินกันไม่ลงครับจะต้องตัดสินด้วยการดวลลูกจุดโทษนะครับเพื่อหาผู้ชนะเข้าไปชิงชนะเลิศในซีซั่นฟูลตำนานนักเตะเลิกเล่นนะครับผมมาดวลจุดโทษกันไปเลยดีกว่าครับให้รู้แล้วรู้รอดไปครับ คุณฟุกจะเป็นผู้ยิงก่อนนะครับคนแรกของคุณฟุกครับเดวิดเบคแฮม ดวลกับอิเกคาซิยาสครับ เบคแฮมเหยาะยิงไปด้านซ้ายติดเซฟซะงั้น ตัดสินใจยิงเลียดครับคาซิยาส super save ได้ เอาละครับพลาดตั้งแต่คนแรกเลยครับคุณฟุกคนแรกของคุณฟิล์มบ้างครับเดวิดเบคแฮมเหมือนกันแต่ว่าคนละร่างกันนะครับนี่เป็น big time นะฮะเบคแฮมยิงไปทิศทางเดิมครับแต่ก็ติดคาซิยาสคนเดิมครับแต่ว่าคนละร่างกันเหมือนกันโอ้เดจาวูฮะคนยิงคนเซฟเป็นคนเดียวกันทั้งสองฝั่งเลย คนที่สองของคุณฟุกครับแฝงแหลมผ่านป่าแหลมยิงไปตรงกลางโอ้ยจะยิงปานิงก้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คนที่สองของคุณฟิล์มครับต้องยิงให้เข้าเพื่อตีเสมอนะฮะโยฮันครัฟครับโยฮันครัฟยิงไปทางด้านซ้ายแล้วโอ้ยแต่เซฟไม่ได้ครับ คาซิยาสเสียดายเลยไปถูกทางแล้วเซฟไม่ได้เสมอกัน1-1ครับคนที่3ของคุณฟุกครับยิงก่อนต้องยิงให้เข้าเพื่อ ให้ความกดดันไปฝั่งตรงข้ามนะครับหลุยฟิโก้ยิงไปทางด้านซ้ายอีกเหมือนเดิมครับติดเซฟคาซิยาสอีกแล้วโอ้ย แม่ เอาละคุณฟิล์มได้เปรียบเลยครับยิงลูกนี้ให้เข้านะครับเพื่อขึ้นนำครับอเลสซานโดเดียวปีเอโรครับเดียวปีเอโรยิงไปทางซ้ายอีกแล้วครับอ๋อฝั่งนั้นมันมีอะไรดีครับย้ำกันจังเลย เอาละครับคุณฟิล์มขึ้นนำ2-1นะครับคนที่4ของคุณฟุกนะครับอเลสซานโดเดียวปีเอโรเหมือนกันครับ เดียวปีเอโรยิงตรงกลางอีกแล้วกาซิยาสกระโดดหลบครับ แล้วก็ต้องเซฟลูกนี้ให้ได้ด้วยนะครับคุณฟุกต้องเซฟให้ได้เพื่อตีเสมอนะฮะส่วนคุณฟิล์มต้องยิงให้เข้าเพื่อ ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไมเคิลโอเว่นครับยิงไส้หรือเปล่าโอ้เปลี่ยนทิศครับตอนนี้คุณฟุกบินไปทางด้านซ้ายนะ คุณฟิล์มยังนำอยู่ครับ3-2 คนนี้คนที่ 5 ของคุณฟุกนะครับลูกกุลิตต้องยิงเข้าไม่เข้าแพ้ทันทีนะครับยิงตรงกลางกาซิยาสกระโดดหลบครับ แล้วคนที่ 5 ของคุณฟิล์มถ้ายิงเข้าชนะทันทีนะครับคุณฟุกต้องเซฟให้ได้ถ้าเซฟไม่ได้แพ้ทันทีครับสตีวีจีครับเจอหลาดมากับเบอร์ 9ยิงไปด้านซ้ายนั่นไงล่ะตัวว่าแล้วต้องมาทางซ้ายโอ้ต่อชีวิตคุณฟุกไปได้อีกนะครับต่อไปจะเป็น sudden death ครับคนที่ 6 ของคุณฟุกครับแกเรตเบล เบล เบลเบล ว้าวติดเซฟซะงั้นนะ เปลี่ยนไปทางขวาแล้วติดเซฟเลยโอ้กดดันอีกแล้วครับคุณฟุกต้องเซฟให้ได้เซฟไม่ได้แพ้ทันทีครับคุณฟิล์มยิงเข้าชนะครับคนที่ 6โรเบโตคาร์ลอสครับ ศึกศิษย์เก่าของมาดริดเหมือนกันคาร์ลอสยิงไปทางขวาก็จบเลยกาซิยาสอยู่กับที่ครับ โอ้ยจิตวิทยาล้วนๆเลยครับดวลจุดโทษนะครับก็ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะล่ะครับ กับเป็นฝั่งของคุณฟิล์มนะครับดวลจุดโทษเอาชนะคุณฟลุกไปได้ดวลกันถึงคนที่ 6 นะครับ โอ้โหเหนื่อยเลยฮะคลิปนี้ <laughs> แต่ก็ยอดเยี่ยมทั้งคู่เลยครับคุณฟุกลงแข่ง BCL ครั้งแรกนะครับมาถึงรอบนี้ก็เก่งแล้วนะครับส่วนคุณฟิล์มนะครับลงแข่งครั้งที่2นะครับเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับเป็นครั้งแรกนะครับรอผู้ชนะสายบนนะครับโอ้โหของแข็งเลยฮะสายบนนะครับคุณปอนนะครับแชมป์เก่า7สมัยนะครับพบกับคุณเต้นะครับผมใครจะเข้ามาชิงกับคุณฟิล์มนะครับรอติดตามต่อไปนะครับใครจะเป็นแชมป์ซีซั่นนี้โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ